เอาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้คือเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยเสร็จพิธีแล้วครับ
บ่รู้เด้อ
เอาอันไหนทั้งหน้าในทั้งหลังเนี่ย เอาคือเป็นแนวนั้น เอา เอ๊ะแบบใดเนี่ยแบบใดเนี่ย
เองหัวเองแต่ถ้าเริ่มแรกแล้ว เองไปหัวไปเนาะ
<laughs>
อันนั้นเลยว่ากันคือกันเบิด
โอ้
เดี๋ยว
<laughs> ตัวเลขเต็มหัวเลยพี่น้องใจทิศกีเอาเบิ้งคักๆก่อนนะทั้งหน้าทั้งข้างด้วยป่ะเนี่ย
หัวหลอก
อันนี้ทั้งข้างทั้งหลังทั้งหลัง
แต่งเองหัวเอง
ปาดพอเลยตั้งหัวเลย
เออ
วิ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 
เนี่ย
ปาดสื่อว่าเดียกันใต้ตะวัน
โอ้โอ้อีโออีโออีเพียง
นี่มันมาในกีเจ้ามาเลี้ยง
เห็นพี่เล็กยังไง
นี่เราแล้วสิมันมาเรียก
จับจ้องมองกันนะคะพี่น้อง
อุ้ยทำงานบอลทำงานบอลพี่มอน
น่ารักมีตรงไหนเหรอวะ
อันนี้
เทิงเตียงเทิงหัวก็จีเลี้ยวครับ
เอาไปใส่
ทางนี้มาเลย
ถือไป อุ้ยมันตีบ่ได้บ่มีผม
เอาหนีบหูก็ได้ลูก เอาหนีบหูแม่ไม่บ่มีแนวหนูหนีบหูหรือ
ตีบ่ได้พ่อมันตีบ่ได้เราไปซื้อผมปลอมมาตีสักวัน ผมปลอมสั้นๆนะแบบเป็นวิก
ก็ต้องใส่วิกก่อนแล้วย่ามเล่นเป็นทศกัณฐ์ค่อยเปิดหัวอีกครั้งหนึง
มันผมกับมันพอได้วันเดียว
เอาตาดีได้ตาไล่เสียครับ
เก๊กูมีเก่าอยู่ดิ
อุ๋งอิ๋งจัดให้แล้ว
เอาไว้ใส่พอ
เอากิน กินได้พร้อมกินในอันเนี่ย
กินจังไดปกติ
เพื่อนเอามาฝาก อุ๋งอิ๋งเอามาฝาก
บ้านพี่อันนั้นก็ได้ตัวไอ้
เอาไว้หลัง
แม่แม่ไป
แบ่งกัน
กินมาไปลงคลิปอะไร
โอ้ มีขนมมาให้ลุงเกพร้อม สุดยอดอีหลีว่ะลูกสาวไหม
กับพี่
อ๋อ พี่นิกกี้ซื้อมาฝาก แล้วก็มาปั่นให้ลุงเกกินพร้อมครับที่ร้านหน่อย
อันนี้ยังได้อยู่ครับนะ
ฮะ
อันนี้ยำอันแบบนี้
อันนี้
อันแบบนี้ยำได้ยุ่นมาจ้ะ
<laughs>
โอ้ย แล้วก็ยำได้
มุมเข้าไปมุมเข้าไปบักเลิกกินได้คอเดียว
อุ้ยเรามีความสามารถแห้งเลยเนี่ย
บ่มีเขียวแต่ยำได้
เอาแต่บอกสิดาเราก็ยังอยากได้ลูก
แค่ยำ
อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง
อุ้ยตาใจสวยอ่ะ
แต่งหน้าเสร็จสิ้นแล้วก็ป้อนเนี่ยครับบัดนี้
กำลังนึกกันว่ามันคือยำได้พะนะ
นั่น ลูกสาวมาแต่งหน้าให้เรียบร้อย
ยำเบิ้ง อีกอีกยำยำ
เออยำ
ป้อนเนี่ยบัดนี้นั่น
อุ้ยน่ากินไหม
กำลังสอนกัน
ตอนได้กินพ่อ
เออ
ไม่พอกินเลยกินไปมันหลายๆมันจะเสียอ้วน
ไม่อ้วนกว่า
ยำ เขียวเอามึงได้ยัง
ยิงแขว ต้องไปบอกกันยิงแขว
เอาเหงือกยำมันก็เจ็บแล้วเนาะ
มันยำมาตลอดชีวิตแล้วเด้ มันเริ่มด้านแล้วนะ
ด้านแล้วเนี่ย
แม่นแขวมัน ก็คือยังแขวเขาหลุดเลยช่องที่มันบ่มีแขวมันก็ยำได้อยู่เด้
แมนที่จะเกี่ยวว่าถอนออกแล้ว
พ่ออยู่นี่พ่อแถวว่างบ่จ้ะ
เบิดแล้วเนี่ยทั้งทางบ่เหลือ
แล้วพ่อยำยังไง
เดี๋ยวมา
แม่น
ไว้กินคนเดียว
ฟังแล้วเนี่ย
ครับ พ่อแหลมเด้อดีหลายแขว
เนาะ ยัง
70กว่าปียังเบิดหักก็หลุดไปเข็มเดียว เข็มเดียว
ของเขาบ่ทันได้ฮอดใส่อยู่ไปแล้วซีดิ
แปลกแล้วบ่มีแขวแต่ยำได้ไหม
เหงือกแล้วแข็งคืออย่างนี้บัวแล้วเป็นเอาเหงือก
ป้าบอก
มันมีกระดูกอยู่ข้างในเหงือกอะไร
พ่อ
กันว่า
พ่อหยุด พ่อดีมันบ่มีโอ้พ่อเอดีมันบ่มีแขวมันก็ยำได้
นะ
อุ้ยยำกินปลา
โอ้ย
อีหลี
มันจะนิ่มๆนิ่มเนาะ
พ่อเจ็บเหรอ
แล้วว่าเรากินซอยจูยังเก่งเลยเด้อหญิง
กินซอยจูเองเก่งเองพ่อแค่พาไปกินแล้วลูก
กินละลืดเลยบ่
เอ้ยกินไส้กินหัวลืนเลยเหรอ หรือว่าภาษาเนี่ยขนมอ่ะเนี่ย
กินละลืดเลยบ่
พ่อพาไปกินซอยจูยำหยาบมันนั่นเครื่องในมันน่ะ
ที่ว่าข้าแค่ยำก็ได้จับคำหรอก
เออซุ้มพ่อนั่นซุ้มพ่อได้คำเดียวเราได้สามหรอ
มันสิบ่ไปพันใส่บ่
เครื่องไม่มีระบบเป็ด คือเป็ดนี่แหละ
ระบบเป็ด
ระบบเป็ดเป็ดกินบอกหอยได้เป็นหน่วย
มันก็บ่ยำเด้จี เออ
พี่กันพ่ออะไรกัน
อุ้ยเจ็บเหงื่อน้ำเลือดทั้งอย่างเนี่ย
มันเนียงแล้วมันยังออก
เคยแล้ว
แม่บ่มีแขวแต่ว่ายำมุนอุ้ยปุ้ย
แน่เล่า พอได้ดูแล้วได้สาม
ก็เห็นติมือขึ้นเดี๋ยวว่ามีตะวันนางกินอยู่บ้านขึ้น
พอแล้วกินมันที่ได้บ่
โอ๊ย
ต้องใส่มีดบ่
บ่คุก
ไม่เห็นเลยอยู่ถึงเวทีแล้วเอาตีนทืบแล้วก็ยำเลย
เวลา
ยิงมาเนี่ย
กินยากยังบักที่ดาถ้าเราวางใส่พื้นแล้วทืบแล้วก็กินได้ไหม
ลองกันเลยกัน กัน
โอ้ยรีบสิออก
ไปว่าเขา
ไอ้พวกเขาอันนี้ยอมรับอยู่
ใช้ลองตีเขตีขาว
เอาให้ลูกบ้างกันนะ
เอาขนมมาซื้อมาสู่ พ่อเก๋กินพร้อม
ไอ้นั่น
มีหลีบ่มีบทพ่วงเลย
<laughs> บ่มีเบิดพวง
เอาบ่มีแต่หน่อยเลย
เรื่องแล้วคิดแล้ว
ลืมแล้วชินแล้ว
เดี๋ยวคนพันนี่เป็นแบบนี้
โอ้ เดี๋ยวเราพันเลยไปนะ
ยี่ห้อนี่ยี่ห้อนี่
เออยี่ห้อนี้ก็ได้ไอ้
ดูดีดูดี
เออคนยี่ห้อนี่เป็นแท็กซี่
แล้วก็ครบ ว่าอันนี้บ่แม่นอันนี้เด้อยังมีดราม่าเด้อจ้ะ
ผมจ้ะ นี่แหละครับ ผมแต่ ยังกันแล้วไอ้ เครื่องหมายกะกี้ว่าไม่เครื่องหมายเนาะเป็นเรื่องตั้งไอ้ประมาณใจข้าราชการ เขาว่าผมคบกันสอนประกาศกัน
บ่มีหยัง
ว่าผมไม่เกี่ยว
อุ้ย
ปกตินี่คนที่บ่มีแขวนี่ร้องเพลงบ่ได้เลยแบบ
ได้จับฉลากเพราะว่า
เป็นบ่
บอก
เอ้ยเว้าเลี้ยงเว้าสอเสือให้ลูกเบิ่งเนี่ย
ชอเชื้อ
เว้าสอ
ชอเสือ
ชอเชื้อ
ชอเสือ
ชอเชื้อ
ชอเสือยังชอเสือ
ชอเชื้อ
เออ
ซอสิง
มันออกเป็นบางคำออกเป็นบาง
ซอสิง
ชอชิง
ก็จริงได้อยู่
ทอง
ซอ
ทอง
ชอเชื้อชอเชื้อจะแค่ตัวเดียวกันนะ
ชอเสือชอชูชอกระเชอ
ตัวเดียวกันนะ
ไม่ได้
ซุบซิบ
จุบจิบ
ชุบจิบ
จังหวัดที่ว่าไม่อยากว่าที่มีอยู่จังหวัดเดียว
จังหวัดยัง
จังหวัดยังไง
ฉะเชิงเทรา
เจ้า
บ่ว่าแต่อ้ายผู้ใดก็บ่อยากเว้า จากเชิงเซาเสาชิงซาเนี่ย
ชาเชิงเทราเสาชิงช้า
เออ
ชาเชิงเทรา
ชา
ชา
เชิง
เชิง
เซาเซา
ชาเชิงเทรา
เซา
คนนั้นเลยว่า
เศร้าสารเอาเข้าสู่ไปเศร้าเนาะ
เพื่อโทรบอกยังก็เคลื่อนโทรบอกโทรโทรโทรบอกเคลื่อนยังก็
ฮะ
ยังก็เทือกยังก็โทรทัวยังก็ ไหวโทรบอกเคลื่อนนี่
เสียงหัวดู
ยังก็ไหวโทรบอกเทือ เป็นบ่ ยังก็มันจะเข้ายังก็กินเลย
บอกว่าเป็น มันมีแมงก้นกระดกนี่ระวังนะ
ไหวบอกเทือกเทือกเกือบทัวบอก ไหวบอกเทือก
ห้วยบักเถิก
ทัว
โถก
เรื่อยบุก
ห้วย
ห้วยบักเถิก
ห้วยบักเทือก
เว้ยบักเถือ
โถก
ทกทกเกือบทัว
เครือบักตัว
บอก
กล้วยบักเกิดกล้วยตัว
บอกไว้
บักทั่วบ่มี
กล้วย กล้วยตัว
กล้วยบักเถิกโถกล้วยกลัว
ข้าเว้ากระได
เนาะ
กล้วยบักเขือทกเครื่องบักทั่ว
ว่าเรากับ
เอาเร็วๆเอา
กระทบยักษ์
กล้วยบักเขือทกเครื่องบักทั่ว
กล้วยบักเกิดกล้วยตัวกล้วยบักเกิด
กล้วยบักเถิกโถกล้วยกลัว
เอา ตาฮักตาฮักครับพี่น้องครับหยอกกัน
กล้วยบักเถิกโถก
กับพ่อกีนะครับ
บอกไว้ว่า
เมื่อนางมีเวลาว่างกับว่าหยอกคนนั้นผู้นี้ครับเป็นตาฮักครับพี่น้องเห็นนี่แหละครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องตอนนี้ครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวครับของกลุ่มปิดออนไลน์ครับรายวัน 99 บาทนะครับ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักมาที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ